สวัสดีตอนเช้านะคะทุกๆคน วันนี้พาชมสวนกุหลาบอีกตามเคยนะคะ กุหลาบช่วงนี้เนี่ยก็กำลังเติบโตกำลังสวยค่ะ สวยทั้งดอกสวยทั้งกิ่ง โรคต่างๆก็ไม่ค่อยมีนะคะ กลางเดือนพฤศจิกายนแล้วฝนก็ยังตกอยู่เลยค่ะปีนี้ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงมาทำอะไรมาก สวนก็รกๆนิดนึง อันนี้คือ ลาวิลล่าคอตต้าค่ะ ลาวิลล่าคอตต้านี้มีกลิ่นหรือเปล่าเดี๋ยวลองดมดู ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่หอมเลย เลี้ยงง่ายค่ะ ได้มาถุงขาวเล็กๆเองนะคะ นี่ปลูกมาประมาณปีหนึ่ง เราปลูกกุหลาบมาปีนี้ย่างเข้าปีที่3แล้วค่ะ แต่ที่เพิ่งจะได้ เพิ่งจะโอเคก็คือ ตอนย่างเข้าปีที่2เนี่ยค่ะ ช่วงปลูกแรกๆนี่ก็กุหลาบตายไปเยอะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแมลงแต่มีหนอนนะคะเนี่ยค่ะ หนอน เอ่ย ไม่ใช่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ จะมีหนอนมากิน อุ๊ย อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะคะ เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ นี่อะไรก็ไม่รู้ บรรยากาศก็เขียวสดชื่นดีนะคะ ปลูกกุหลาบนี่เห็นกุหลาบมียอดก็ดีใจแล้วค่ะ กุหลาบมียอดแล้วก็ไม่ตายนี่ดีใจมากแล้ว อันนี้มีทั้งยอดทั้งดอกมันก็เลยแบบฟินมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี้คิดว่าน่าจะเป็นเพเนโลเปียแต่ก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยสั่งเพเนโลเปียมาปลูก แค่เดาๆเอาอันนี้คือซื้อมาจากร้านแถวบ้านค่ะ อันนั้นคือโกโก้โลโค่ โกโก้โลโค่ค่ะ ดอกรอบนี้เขาโรยไปแล้วเรายังไม่ได้ตัดแต่ง มันฝนตกตลอดก็ไม่ได้ตัดแต่งสักทีค่ะ ไม่กล้าตัดกลัวเชื้อรา ก็ได้แต่เด็ดๆอ่ะ อันนี้คือคาร์ดินัล ฮูม เมื่อคืนฝนตกก็ยังมีหยดน้ำ ยังมีหยดน้ำ คาร์ดินัลฮูมจะเป็นกุหลาบเลื้อย แล้วก็ดอกเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ลองดมดูมีกลิ่นอ่อนๆนะคะ เป็นอีกต้นที่ เลี้ยงง่ายนะคะ ชอบยอดเขานี่ค่ะ ยอดแดงๆสวยดี สดชื่นดี สดใส อันนี้คือจูลี่แอนดรู ดัดขึ้นเราดัดกิ่งเขานะคะ โน้มกิ่งเขาขึ้นซุ้ม นี่ค่ะ เขาก็จะแตกกิ่งย่อยออกมาแบบนี้ จูลี่แอนดรูมีกลิ่นหอมนะคะ ดอกจะเป็นสองสี เป็นทรงถ้วยๆ พอบานก็ดอกใหญ่มากเลยนะคะ ปลูกไว้ข้างๆ แคลมาแตงค่ะ ง่ายทั้งคู่ ต้นโตทั้งคู่เลย นี่ปลูกใกล้กันเกินไป นี่ยอดแดงๆคือแคลมาแตงนะคะ ช่วงนี้เราเพิ่งใส่ปุ๋ยอาทิตย์ที่แล้วเราเพิ่งใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ แล้วก็ปุ๋ยมูลค้างคาวไปค่ะ แล้วก็พ่นด้วยน้ำยาล้างจานผสมกับน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำยารีดผ้าเรียบก็ได้สูตรมาจากห้องกุหลาบนั่นแหละค่ะ ดีหน่อยช่วงนี้ไม่ค่อยมีโรคอะไรนะคะ มีเชื้อราบ้างแต่ก็ คือเป็นบางต้นนะคะ บางต้นก็ทนนะคะ บางต้นก็ ใบเหลืองหมดเลย พวกนี้รู้สึกจะโอเคนะคะ ใบจุดๆบ้างเนี่ยก็โอเคนะ อันนี้คือ Sunset Babylon Eye ค่ะ กุหลาบทรงแบบนี้ก็จะชื่อคล้ายๆกันนะคะ ชื่อ Sunjit Sunset Sunset ก็มี Sunset หลายแบบนะคะ มี Sunset Rainbow อะไรพวกนี้ก็มีค่ะ ถ้าใครชอบแบบนี้คือเราจะชอบแบบนี้ค่ะ ชอบกุหลาบที่แบบออกดอกเล็กๆ ดอกเป็นพวงๆ ดูสิคะเนี่ย ช่อเขาใหญ่มาก เสียดายนะคะ บานไม่พร้อมกัน อุ้ยหล่น <laughs> พอดีซุ้มเนี่ยมันผุ หักไปแล้ว เดี๋ยวมาดูมุมนี้ มุมนี้ก็ค่อนข้างเป็นพี่ใหญ่ อันนี้จะย่างเข้าปีที่2แล้วค่ะ มุมนี้ ด้านซ้ายนี่คือเป็น Silk Road นะคะ แต่พอดี Prosperity นี่โตมาหงำ Silk Road แล้วค่ะ ปลูกไว้ข้างๆ นี่ Prosperity Prosperity ดอก ดูสิคะ ต้นใหญ่มาก อันนี้คือปลูกมาจากต้นเล็กมากๆเลยนะคะ ต้นเล็กๆแบบต้นละ 30 กว่าบาทนะคะ 39 บาท ดูตอนี่คือย่างปีที่2 ตอใหญ่มากละ Prosperity เราชอบกุหลาบที่เขาต้นใหญ่ๆนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาใหญ่ไปเลยค่ะ จะไม่ค่อยตัด ปล่อยให้เขาสูง คิดว่าจะทำให้สูงขึ้นซุ้มโค้งนะคะ แต่ยังไม่เต็มซุ้มสักทีนะคะ จะพันให้เขาโค้งๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ซิลโรสค่ะ โอ้ย ร่วงไปแล้ว ซิลโรสนี่หอมนะคะ ดอกเล็กๆแต่หอม Prosperity หอมอ่อนๆค่ะ ดอกเล็กเหมือนกันแต่ออกดอกเป็นช่อๆ นี่คือ Amandine Channel ค่ะ Amandine Channel นี่ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ เป็นอีกต้นที่ทนโรค ทนแมลง ทน เนี่ยเป็นแต่ใบเขาจะ ใบจะเป็นเชื้อราง่ายนะคะ แต่ก็ให้อภัยได้ ออกดอกตลอด ถ้าได้กิ่งกระโดงมาดอกจะเป็นช่อๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นกิ่งย่อยก็จะเป็นเดี่ยวๆ ดอกเดี่ยวๆ ด้านข้างนี้ก็ยังเป็น Prosperity อยู่เป็นปลูก Prosperity สองข้างค่ะ ให้ขึ้นซุ้ม ส่วนอันนี้คือ Alexandrine Alexandrine นี่ถ่ายรูปไม่ค่อยทันเลยเขาโรยเร็วค่ะ อ้อ นี่ไง เหลืออยู่ดอกนึง Alexandrine ค่ะ มีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอม พุ่มสูง พุ่มสูงแล้วก็แตกกิ่งเก่งมาก จะได้กิ่งอวบๆ กิ่งกระโดงอวบๆมาบ่อย อันนี้คือฮันทิงตันค่ะ ปลูกฮันทิงตันเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งในกลุ่มกุหลาบเขาอยู่ศรีสะเกษเหมือนกันเนี่ยค่ะ เขาปลูกแล้วของเขาเป็นช่อใหญ่มาก แต่ของเราตั้งแต่ปลูกมาก็ได้ทีละดอกนะคะ ไม่ได้เป็นช่อ นี่ค่ะ ซุ้มโค้งของเรา ซุ้มโค้ง เดี๋ยวมาดูทางนี้ก็คือ อันนี้คือสปินาเบอร์เอมอรินาที่เราชอบเรียกว่าน้องไข่ดาวนะคะ ตอนเขาบานใหม่ๆเขาเป็นเหมือนไข่ดาวจริงๆเลยนะคะ อ้าว ตายแล้วมือบอลไปทำน้องหักไปแล้ว น้องไข่ดาว อันนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อย กุหลาบเลื้อยหรือเป็นพุ่มสูงก็ไม่รู้นะคะ น่าจะเลื้อยนะคะ เพราะว่ากิ่ง นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ดอกจากกิ่งกระโดง โอ้ คอยดูถ้าเขาบานนะคะ ช่อใหญ่มาก พวกนี้คือดอกจากกิ่งย่อยค่ะ ดอกกิ่งย่อยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย กิ่งกระโดงเขาพอเราตัด พอดอกโรยเราตัดตรงนี้ออกเขาก็แตกกิ่งย่อยออกมาเต็มไปหมดเลย ชื่อสปินนาเบอร์เอมอริน่านะคะ เห็นร้านแถวเชียงใหม่ขายหลายร้านอยู่ค่ะ เราลองเอามาปักชำดูก็ ยังไม่ติดสักกิ่งเลยนะคะ เวลาเราตัดแต่งเราก็ปักชำทุกรอบ หรืออาจจะปักชำไม่ค่อยเก่งก็ได้ค่ะ เนี่ยโอ้ยช่อใหญ่มาก สีชมพู สีชมพูขวาดอกเยอะๆนี้คือ เซซิลบรูเนอร์ค่ะเซซิลบรูเนอร์ที่จริงตอนซื้อมาเห็นในเว็บต่างประเทศเขาเป็นเลื้อยสูงเลยนะคะเลื้อยสูงแล้วก็ดอกเยอะมากดอกเต็มต้น แต่ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยกิ่งเขาไม่เลื้อยเลยค่ะของเรามัน ออกทางพุ่มๆมากกว่าค่ะ ออกด้านข้างมากกว่า มีกลิ่นอ่อนๆนะคะอ่อนมากๆใบเขาจะเป็นราง่ายนะคะ เป็นราง่าย ดอกเขาจะเป็นพวง เป็นพวงเกือบทุกช่อเลยค่ะ สีชมพูอ่อนๆสวยหวานมาก ใบเป็นราก็เป็นไป ดอกก็ออกไปนะคะ อยู่ข้างๆกันนี้คือมาสุละ ก็ปอมปะดัวค่ะ ยังไม่ได้ตัดแต่งเป็นกิจจลักษณะอะไรนะคะพอดีฝนตกไม่หยุดสักที ที่แรกก็ว่าจะตัดแต่งอาทิตย์นี้แหละ ฝนก็ดันมาตกนี่ตกติดต่อกันมา 2-3 วันแล้วค่ะตกไม่หนักมากแต่ก็ตกทุกวัน บางทีตกตอนกลางคืนแล้วก็ตอน สายๆบ่ายๆมาก็รินๆอีก ปอมปาดัวอีกต้นหนึ่งค่ะ ปอมปาดัวนี่หอม หอมแล้วก็ ดอกใหญ่ดอก เนี่ยค่ะ หอมมากเลยค่ะอยู่ใกล้ๆกิ่งเล็กๆนิดนึงกิ่งเล็กๆแต่ดอกดกมากนะคะเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยดอกดกมาก สีเหลืองนี้ก็ปล่อยให้โรยคาต้นเลยนี่จะอยู่มาจะเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ โมนาลิซาเราตัดสั้นค่ะ ตัดสั้นไว้ตลอดไม่งั้นกิ่งชิโดชิเดไม่สวยเลยค่ะ มัดขึ้นซุ้มก็ไม่สวยเลย อันนี้คือ Prosperity อีกต้นหนึ่งค่ะ ก็ปลูกอะไรแล้วง่ายสำหรับเราเราก็ซ้ำนะคะ ก็ชอบทุกต้นเนาะชอบทุกต้นที่เป็นกุหลาบก็เลยไม่จำกัดว่าจะเป็นสีอะไรนะคะ Prosperity เนี่ย เริ่มโตจะขึ้นซุ้มพอดีเรามัดแบบ ค่อยๆไต่ให้เขาโค้งไปโค้งมาค่ะ โน้มกิ่งเขาค่ะ อันนี้คือ Lady of Charlotte Lady of Charlotte นี่ก็ นี่ค่ะ ง่ายเหมือนกันนะคะ ตอนที่ลุงเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ ลุงเสียนะคะ เราก็ไม่ได้ดูเลย ใบเขาร่วงหมดเลยค่ะ พอกลับมาดูแล ใส่ปุ๋ยรดน้ำก็ เนี่ยค่ะ ใบกลับมาเต็มเลยค่ะ แต่กิ่งย่อยเก่งด้วยนะคะ โค้งขึ้น ตัดโค้งขึ้นสูงเนี่ยกิ่งย่อยเต็มเลย เสียแต่ไม่ออกดอกเป็นช่อนะคะ ออกทีละดอก พวกในกระถางนั่นคือของน้องนะคะ ที่ยกมารอบใหม่อะค่ะ อันนี้คือ บิชอปค่ะ อันนี้คือ เบรบเบอรี่ เบรบเบอรี่ที่แรกเราปลูกลงดินมันน้ำท่วมมันเหมือนจะตายนะคะ ก็เลยเอาขุดขึ้นมาใส่กระถาง โอเคเลยนะคะ เบเบอรี่นี่หอมนะคะ เห็นเขาว่าเลี้ยงง่ายแต่ เลี้ยงง่ายเนี่ยเคยเอาลงดินไม่ค่อยโอนะคะ เอาขึ้นมาใส่กระถางรู้สึกจะโอกว่า นี่ลาบูมค่ะ ลาบูมเพิ่งได้มาใหม่ ยังไม่ค่อยโต ยังไม่ค่อยพุ่มยังไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะ ก็ปล่อยให้ออกดอกไป ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ ไม่หนาวเลยนะคะ เย็นๆ ถ่ายให้ชมบรรยากาศค่ะ ดีใจที่กุหลาบเนี่ยดูเหมือนจะเริ่มเป็นป่าไปแล้ว เป็นป่ากุหลาบ นี่คือแองจี้ Guardian Angel ค่ะ ไม่ใช่แองจี้ Guardian Angel ตอนบานเต็มที่เนี่ยถ่ายรูปไว้อยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปมัวแต่ไปเที่ยวทุ่งดอกไม้ ช่วงนี้มีหนอนค่ะ ไม่ค่อยมีแมลงมีแต่หนอน อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวนะ ชื่ออะไร ดอกเล็กๆค่ะ ชื่อ Summer Sunset ค่ะ Summer Sunset อันนี้ได้มาจากสวน Rose in the Wind เป็นสวนอยู่ภูเรือนะคะ เราไม่รู้เป็นอะไรเราจะชอบกุหลาบที่ดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะ อาจจะเพราะว่าชอบถ่ายรูปก็ได้ค่ะ ก็จะถ่ายรูปแบบ พวกนี้จะถ่ายรูปแบบมาโครเล็กๆได้สวยนะคะ กุหลาบบางต้นเนี่ยตัวจริงสวยแต่ถ่ายรูปออกมาไม่สวยก็มีนะคะ บางต้นตัวจริงไม่ได้สวยเลย ถ่ายรูปออกมาสวยก็เหมือนคนนั่นแหละค่ะ บางคนจะถ่ายรูปขึ้น บางคนถ่ายรูปไม่ขึ้น อันนี้ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ชื่อนะคะ ไม่เป็น ของน้องค่ะ แบบ ดอก ก้านแข็งว่าน่าจะเป็นกุหลาบตัดดอก วันนี้ไม่ได้ไปมุมไหนอยู่แต่มุมนี้นะคะ อยู่แต่มุมนี้ก็ จะหมดเวลาไปเยอะแล้วค่ะ ก็จะขอจบคลิปตรงมุมนี้นะคะ สีชมพูนั้นคือ เซซิลบรูเนอร์ สีชมพูข้างหน้าที่เริ่มโรยนี้คือ ปอมปาดัว ค่ะ สำหรับวันนี้ก็พาชมกุหลาบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่แวะมาชมค่ะ สวัสดีค่ะ